จ้ามื้อนี้ยายดวงจะไปส่งหลานขอนแก่นจ้า มื้อนี้จะเดินทางไกลนะจ้าเนาะไปส่งหลานไปเรียน
ส่งหลานไปเรียนปตรีจ้า
ไปเรียนอยู่มหาลัยหยังก่อน
ราชพฤกษ์
ราชมงคล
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 ราชพฤกษ์ราชมงคลขอนแก่นจ้า
จะไปส่งหลานมื้อนี้จ้า เดี๋ยวพอกันจ้า
แซ่บบ่
ไข่แซ่บ
แซ่บบ่ เบี้ยละไผ่
จ้าเราไป จ้าเราไป
มาส่งหลานเลยพาหลานมากินข้าวยายดวง Channel อยู่อั่นห้องอาหารอิหยังเกาะ
เกิดน่ารัก
สวนนารา มาเด้อพี่น้อง สวนอาหารนารานะคะ ของขอนแก่น
ปล่อยบักซิวนะ
บรรยากาศดีดี
มันคือนี่ หน้าปลาข้างอย่าง นี่อย่างนี้ดิ
ที่เต็มวิดีโอ สิขี่รถไปตัว ใส่หมวก
อันนี้มาส่งฮอดแล้วนี่มาส่งหลานชายมาเรียนมหาลัยนี่ฮอดแล้ว <laughs> ส่งฮอดห้องพักแล้วตั้งใจเรียนบัดเรียนให้จบสี่ปีตั้งใจอดเอา พ่อแม่ผู้ใดก็ทานพึ่งอยู่เด้อเพิ่นหาเงินส่งเรียนเรียนให้จบ ตั้งใจเรียนอย่าเกเร
ห้องการบ้าน
อืมอืมคิดเห็นหน้าพ่อไว้ มาส่งฮอดที่ฮอดทางแล้วบัดนี้ยายดวงก็สิได้ปลูกอุดรธานีแล้วบัดนี้จ้า อุดร เอาบ๊ายบายหวัดดี เอฟ ซี หวัดดีเด้อจ้า